ฮะนี่สินะที่เขาเรียกว่าการเอาจริงเราน่ะคงจะแซงเขาไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> แกน่ะยอมรับความพ่ายแพ้แล้วสินะ งั้นก็ขอนำแกไปก่อนละ ไม่ใช่หรอกนี่น่ะไม่ใช่การยอมแพ้แต่ก็ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนละโอ้โหพวกเขาไปไกลมากเลยล่ะหวังว่าคงจะไม่มีใครตามพวกเขาไปได้อีกแล้วนะ
กระดุบดุยกระดุบดุยแมลงสาบอยากกินนะขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุย ดุบดุย
นี่เราก็มาไกลมากพอแล้วหวังว่าคงจะไม่มีใครแซงเราไปได้อีก
ดุบดุยดุบดุยแมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุย
หืม อะไรนะ
ดุบดุยดุบดุย
ตอนนี้น่ะฉันก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งหวังว่าคงจะไม่มีใครแซงฉันไปอีก
ขดุบดุยขดุบดุยแมลงสาบอยากกินนะขนมอมลูกอม